ครับคลิปนี้แนะนำการใช้สกรูนะครับ โต๊ะแป้งรุ่นมีไฟนะฮะ โต๊ะแป้งรุ่นนี้ประกอบด้วยสองส่วนนะครับมีส่วนบน ส่วนด้านล่างนะครับ เราจะยึดส่วนด้านล่าง กับโครงสร้างด้านบนด้วยสกรูหนึ่งนิ้วนะครับในตำแหน่งนี้ ยึดจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ใช้สกรูหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนสกรูนี้ส่วนตัวลิ้นชักนะฮะ สกรูตำแหน่งนี้นะครับเราจะใช้สกรูนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งนะฮะ นะครับตำแหน่งนี้เราจะใช้สกรูนิ้วครึ่งนะครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้นะฮะ คลิปการใช้สกรูนะครับขอบคุณครับ